สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรองพื้นสำหรับผู้ชายมาแนะนำทุกๆคนนะครับ
รองพื้นตัวนี้นะครับผมเป็นรองพื้นสำหรับผู้ชายที่มีชื่อแบรนด์ว่า IKEMEN อันนี้ก็จะเป็นก่อนที่ผมจะทารองพื้นนะครับผมจะลองทาให้ดูนะครับผมระหว่างที่ดูไปก็ฟังผมบรรยายไปแล้วกันนะครับรองพื้นตัวนี้นะครับผมมีเนื้อบางเบาช่วยปกปิดคุมมันกันเหงื่อได้ทุกสภาพแวดล้อมนะครับผมพร้อมผสมกันแดด
อันนี้ร้องได้นี่
SPF 25 PA บวกๆนะครับผมเหมาะสำหรับผู้ชายที่หน้ามันง่ายนะครับเป็นรองพื้นที่ใช้ง่าย
เพียงแค่ใช้2นิ้วปาดเท่านั้นเอง
เอาก็ใส่อารมณ์หลายแถรองพื้นตัวนี้นะครับผมมีทั้งหมด 2 โทนนะครับผมและสีที่เหมาะกับหนุ่มเอเชียเหมือนเรานะครับผมก็คือสี Asian White นะครับผมสำหรับผู้ชายผิวขาวเหลืองและสี
นี่ก็คือ
Tan Skin นะครับผมเหมาะสำหรับผู้ชายผิวแทนและผิวสองสีนะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อสั่งได้ที่
IKEMEN Thailand ใครสนใจก็มาสั่งกันหลายๆเด้อ
นี่ผมก็ทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดูหน้านะครับเบื้องหน้าไว้ดีๆเด้อเบื้องนี้คือทาแล้วๆเด้พี่น้อง ดูนะครับเสยไปดูสุดแล้วนี่โชว์สินค้านิดนึงนะครับผม
IKEMEN นะครับผม
อย่าลืมมาสั่งกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมไปสู้แดดให้ดูไปให้ไปเบื้องแดดบาทที่นี่ควรเบ้ยอย่าลืมนะครับผม
สู้แดดดู
IKEMEN
ครับรองพื้นสำหรับผู้ชายนะครับใครสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
Shine your charisma. IKEMEN Japan.